ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องสมิงคำเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากเรื่องคำสารภาพของหมอผี ครูตรีได้รับฟังเรื่องราวนี้มาจากคุณต่อที่ในอดีตเคยเป็นหมอผีมาก่อน และมีคนขอให้ช่วยทำของใส่ตนเอง เพื่อแก้คุณไสยที่อยู่ในตัว แต่แล้วเรื่องก็กลับตาลปัตรจนเป็นเหตุให้ความจริงได้ถูกเปิดเผย ยันเสือเป็นยันแห่งมหาอำนาจ ตบะ เดชะ คงกระพัน ซึ่งในอดีตเป็นที่นิยมในหมู่ชายฉกรรจ์ แต่ในภายหลังก็มีสตรีจำนวนไม่น้อย หันมาสักยันเสือเพื่อเสริมบารมีเช่นเดียวกัน ในบรรดารูปสัตว์ ยันเสือมักจะได้รับความนิยมอยู่ในอันดับต้นๆ ด้วยความที่ว่าเสือนั้นมีลักษณะที่ดุดัน น่าเกรงขาม คล่องแคล่วว่องไว ปราดเปรียว หากสักกำกับพร้อมด้วยอักขระเลขยันต์ก็ยิ่งจะเพิ่มความเข้มขลังมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันยันเสือนั้นได้รับความนิยมมีดังนี้ 1. ยันเสือเพ่น เป็นยันที่โดดเด่นในด้านความแคล้วคลาดคงกระพัน มหาอำนาจวาสนาเป็นอย่างมาก ยันเสือคู่เป็นมหายันพุทธคุณ ด้านมหาอำนาจ ความคงกระพัน เจรจาดี มีอำนาจ เป็นที่เกรงใจ 3. ยันเสือเหลียวหลัง มีฤทธิ์เด่นมาก ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ การเพิ่มอำนาจบารมี เรียกทรัพย์ไม่ขาด 4. ยันเสือเหยียบเมฆ หากกระทำกิจงานใด จะเหนือกว่าผู้อื่น พุทธคุณด้านเมตตา น่าเกรงขาม ควบคุมบริวารได้ดี 5. ยันเสือหัวขาด มีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาด คงกระพัน เจริญก้าวหน้า มีโชคลาภ เมตตามหานิยม อย่างไรก็ตาม การสักยันต์นั้นมีความแตกต่างจากการสักทั่วไปที่มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องความสวยงาม หรือเพื่องานศิลปะ แต่การสักยันต์เสือมีจุดประสงค์หลัก คือเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์ โดยเชื่อว่าหากสักแล้วจะทำให้มีโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน และพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ แม้ว่าการสักยันต์นั้นจะให้คุณแก่ผู้สัก เป็นต้นว่าหากทำดีก็จะส่งผลดีต่อตัวผู้สักเอง แต่เมื่อใดก็ตาม หากสักไปแล้วเกิดแกร่งกล้า ท้าประลองทั่วไป แน่นอนว่าก็ย่อมได้รับผลร้ายในไม่ช้าก็เร็วเช่นกัน